สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ IBIS Insight นะครับ เพราะชัยชนะบนเกมเศรษฐกิจไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องลึกนะครับ นับเป็นปีที่2นะครับที่กระทรวงพลังงานเนี่ยได้ออกมาสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับประชาชนนะครับว่า เอ๊ะ ในช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเกิดไฟฟ้าขาดแคลนหรือว่าวิกฤตไฟฟ้าขาดแคลนนะครับ ก็ตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเดือนที่มีการใช้กำลังไฟฟ้ามากที่สุดในรอบปีนะครับ จนรัฐบาลเนี่ยต้องออกมาถอดสูทกันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องใส่ชุดไทยในการประชุมงานต่างๆนะครับ ก็สาเหตุก็เนื่องมาจาก พม่าเนี่ย ได้งดการส่งก๊าซแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องท่อก๊าซไทยมาเลเซีย ซึ่งกำลังปิดปรับปรุงอยู่นะขณะนี้นะครับ จนทำให้เกิดความกังวลขึ้นมาหลาย ๆ อย่างนะครับ ว่าความมั่นคงทางพลังงานของไทยเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับ และอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงว่า ปัญหาที่เกิดการขาดแคลนเนี่ยมาจากอะไร เราต้องไปสอบถามจากนักข่าวอาวุโสของเรานะครับ สายเศรษฐกิจกับพี่โก้รัชพลเหล่าวณิชครับ สวัสดีครับพี่โก้ครับ
สวัสดีครับ
พี่โก้ครับ คืออยากทราบมานานแล้วครับว่าไอ้ไฟฟ้าขาดแคลนเนี่ยที่เกิดวิกฤตการไฟฟ้าขาดแคลนขึ้นเนี่ย จริง ๆแล้ว
อยากทราบมานานขนาดไหนเนี่ย
คือผมได้ยินข่าวมาพักใหญ่แล้ว
อื
พักใหญ่ ๆ แล้วเริ่มแบบว่ามันเริ่มถี่ขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วผมอยากรู้ว่ามันขาดแคลนเนี่ยมันขาดแคลนแบบฉุกเฉินจริงหรือเปล่าครับพี่
พูดยังไงวะ <laughs> คือเอางี้เอาตั้งสติใหม่
ครับ
คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาสักครึ่งเดือนแล้วล่ะ
ครับ
นะฮะที่มันเป็นข่าวอึกทึกคึกโครมแล้วก็อันสืบเนื่องมาจากเฮียเพ้งรู้จักไหมเฮียเพ้งไม่ใช่เฮียเพ้งนาฬิกานะ
เสี่ยเพ้งครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
เฮียเพ้ง พงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลเนี่ย
ครับผม
แกก็อีท่าไหนไม่ทราบจู่ๆแกไป ออกรายการยิ่งลักษณ์พบประชาชนก็กลายเป็นพงศักดิ์พบประชาชนนะวันนั้นนะ
ครับ
แล้วแกก็ไปประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงาน
โอ้แตกตื่นกันใหญ่เลยครับนี้
ก็คนอะไรวะประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานแกบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเนื่องจากว่าในช่วงสงกรานต์ปีนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนก๊าซธรรมชาติที่มาจากทางพม่าแล้วแกก็อธิบายเป็นฉากๆก็โดยสรุปรวมๆเนี่ยก็อธิบายชวนงงอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็บอกว่านี่มันจะมีปัญหาซึ่งผมจะเล่าที่แกอธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรแต่ว่า
ครับ อืม อืม ครับ
บทสรุปเรื่องนี้จริงๆแล้วดราม่าหน่อยๆคือถ้าพูดกันตรงไปตรงมาเลยนะฮะมันไม่ฉุกเฉินหรอก
อืม ครับ
มันไม่วิกฤตหรอกในช่วงสงกรานต์เนี่ยนะเขาก็มีแผนการ
อืม รองรับ
สำรองการจัดซื้อน้ำมันเตาดีเซลอะไรมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่อาจจะด้วย
ครับ ครับ
ความที่แบบไปเจอข้อมูลแล้วตกใจ
อืมนั่นนะครับ
over reaction หรือเปล่าไม่ทราบก็เอาออกมาให้ข่าว
อืม
แต่ว่าพอให้ข่าวออกไปแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันก็ go so big ไปแล้ว ก็เลยต้องเลยตามเลยจัดแผนที่จะอะไรล่ะปรับลดการใช้ไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรมเชิญพลังงานมาคุยอะไรต่างๆเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะแล้วก็มาจนถึงนี่แหละถอดสูตรประชุมให้มันดู
อืม ครับ อืม ครับ <laughs> เออกระเริก
กระเริกนะแล้วถึงขั้นไปดีไซน์ชุดไทยจะให้มาใส่กันอะไรเนี่ยนะ
ครับ อ่า อ่าครับ
คือถามว่าไอ้ที่พูดกันที่จะทำกันเนี่ยมันจะไปช่วยประหยัดพลังงานอะไรได้กี่มากน้อย
อืมอืมอืม
คุณอ๋อเอ้ย
ครับ
ถอดสูตรแล้วไงลดอุณหภูมิห้องแอร์เหลือถ้าเพิ่มใช่ไหมเพิ่มเป็น26องศาถ้ามันจะประหยัดไฟไปได้สักเท่าไหร่
ครับ อืม อืม
จริงๆถ้าคุณคิดย้อนกลับเนี่ยผมเอาแบบจะๆเนี่ยผมยังจำความได้
ครับ
นะ ปี 2538 เนี่ยอันนั้นก็เกิดภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานอันนั้นหนักหนาสาหัสอันนั้นเนื่องจากช่วงนั้นเข้าใจว่ามันราคาน้ำมันราคาพลังงานมันแพง
ครับ อ่า
รัฐบาลในขณะนั้นก็นี่เลยฮะปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนเลยฮะ
อืมตามเพลงเลยนะพี่ครับ
ก็คือประกาศปิดไฟทุ่มหนึ่ง
ครับ
ห้างเฮิงทั้งหลายสมัยก่อนไม่มีห้างเมกะโปรเจกต์แบบนี้ด้วยซ้ำมีไดมารูมีเซ็นทรัลไม่กี่แห่งอะ
อืมอืม อืม
ขนาดตอนนั้นเขายังให้เปิดช้าปิดเร็วเลย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วทุ่มหนึ่งเนี่ยโอ้โหกรุงเทพนี่เงียบสนิท
เงียบเป็นป่าช้าเลยครับ
ไม่มีกรุงเทพ24ชั่วโมงเหมือนคุณโคสิตทุกวันนี้หรอกไม่มีทาง
นั่นไงครับ ครับ
ก็ตอนนั้นก็ยังทำกันเลยอันนั้นวิกฤตจริงนะฮะแล้วหลังจากอันนั้นแหละก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญแล้วพอหลังจากเรา
อืม อืม
โชติช่วงชัชวาลแล้วเราก็ไปเอาก๊าซมาจากพม่าตามแผนจัดหาพลังงานเนี่ยมันก็ทำให้เราก็ดีขึ้นมาหน่อย
ครับ อืม
แต่ว่าไอสาเหตุคราวนี้เนี่ยตามที่คุณเฮียเพ้งแกว่าเนี่ย คือที่ผมบอกว่าตัวเลขแกมันวืดมันคลาดเคลื่อนไปเยอะเหมือนกันคือเขาอธิบายอย่างนี้ตอนเขาอธิบายเนี่ยเขาบอกว่าผลจากที่ ก๊าซในอ่าวไทยที่โดนสมอลากไอ้สายท่อก๊าซเนี่ยมันทำให้ปริมาณก๊าซจากอ่าวไทยไอ้แหล่ง
ครับ
JDA ที่ลงทุนร่วมกับมาเลเนี่ยช็อตไปส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วมาโดนซ้ำเติมจากกรณีไอ้แหล่งก๊าซธรรมชาติที่เยตกุลยาดานาเนี่ย
ยาดานา ครับ
จริงๆไม่ใช่ยาดานาเยตกุลเนี่ยจะมีการ
เนี่ยครับ
พูดง่ายๆเดิมเนี่ยไอ้ท่อแก๊สเนี่ยมันเคลื่อนมันทรุดแผ่นดินมันทรุดแล้วท่อแก๊สมันเคลื่อนแต่นี้คราวนี้ปีนี้มันต่างจากทุกปีก็คือว่าไอ้แท่นขุดเจาะเนี่ยมันดันทรุดอีก
อืม อืม ครับ
เขาก็เลยต้องขยับแท่นขุดเจาะใหม่เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนั้นต่อไปมันก็จะทรุดลงทรุดลงนะ
อืม อ่า
ก็พม่าก็อ้างว่าตัดสินใจว่าจะขยับแท่นขุดเจาะก็จะขอหยุดส่งแก๊ส
ครับ
นะฮะก็มีการความจริงเนี่ยมันมีการเจรจากันอยู่พักใหญ่ว่าจะปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงทุกปีอย่างปีที่แล้วที่คุณพูดถึงตอนต้นเนี่ยเขาก็จะไปปิดช่วงสงกรานต์เพราะปริมาณคิดง่ายๆคือปริมาณไฟบ้านเราก็ใช้น้อย
ครับ
แล้วขณะเดียวกันไอ้พม่าก็สงกรานต์เหมือนกันมันก็ก็หยุดซ่อมซะตอนช่วงนั้นก็โอเค
ใช่ครับ ทีเดียวเลย
แต่ว่าปีนี้มันพิสดารอีท่าไหนก็ไม่ทราบ ดันอยากจะมาปิดก่อนสงกรานต์นะฮะก็แจ้งทางเรามาว่า4
อืม
เมษายนถึง 12แต่นี้จากการปิดเนี่ยมันจะทำให้ปริมาณก๊าซที่มันส่งเข้ามาเพื่อป้อนโรงไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยมันหายไป
ครับ
1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
อืม
ก็ตกใจกันเพราะว่าถามว่าถ้าก๊าซ
อืมอืมอืม
1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตเนี่ยมันจะเท่ากับโรงไฟฟ้าเท่าไหร่เท่ากับ 6,000 เมกะวัตต์
6,000 เมกะวัตต์
นะแต่นี้ 6,000 เมกะวัตต์นี่คือพูดง่ายๆว่าโรงไฟฟ้าซีกตะวันตกเดี้ยงหมด
อืมหายไปแถบหนึ่งครับ
นะก็คือพวกราชบุรีพวกราชบุรีพาวเวอร์ไตเอเนจีพระนครใต้พระนครเหนือเนี่ย
ครับ
ไม่มีก๊าซเข้าไปป้อนก็เดี้ยง
อืม
ก็ปริมาณจะช็อตไป 6,000 เมกะวัตต์ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยตัวเลขเอาจำตัวเลขง่ายๆของบ้านเราปริมาณการผลิตณขณะนี้เอาจากก๊าซทั้งก๊าซจากพม่าก๊าซอ่าวไทยพลังงานไฟฟ้าจาก
ครับ
น้ำมันจากถ่านหินลิกไนต์บางส่วน
อืม ครับ
จากพลังงานทดแทนพวกพลังลมพลังอะไรโรงไฟฟ้าเล็กๆอะไรทั้งหลายเนี่ยรวมกันทั้งระบบเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 32,000 เมกะวัตต์
เมกะวัตต์ ครับ
ไอ้ 32,000 เมกะวัตต์เนี่ยถามว่ามันเพียงพอกับปริมาณการใช้ไหมพอ เพราะว่าระดับการใช้ของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก
อืม
25,000 26,000 อะไรแถวๆเนี้ย
อ๋อ
เพราะนั้นปริมาณสำรองที่เขาบอกว่ามันควรจะมีสำรองอยู่ในระบบนี่ก็คือคุณก็เอา 32,000 ลบปริมาณการใช้ปกติ
อืมอืม
25,000 26,000 มันก็จะเหลือ
ครับ
32,000 ลบ 25,000 6,000
ประมาณ 6,000 ครับ
ก็ 6,000 7,000 ก็คือไอ้ปริมาณตัวเนี้ยเป็นปริมาณสำรองที่อยู่ในระดับโอเค
ครับ ครับ
นะครับก็คือว่าถ้าอยู่ๆมีการปริมาณการใช้วิ่งสวิงขึ้นไปสูงๆบ้างก็ยังมีปริมาณสำรองเหลือแล้วไฟฟ้ามันก็จะวิ่งเข้ามาในระบบ
ครับ
32,000 ทุกวันทุกวันนะว่าง่ายๆแต่ว่าปริมาณการใช้เนี่ยมันจะต้องให้อยู่ในระดับที่ไม่เกิน
อ๋อ อืม
ก็มีสำรองไว้นิดหน่อย
ครับ
ทีนี้ไอ้ปัญหาที่เฮียเพ้งแกตกใจเนี่ยแกก็บวกลบตัวเลขง่ายๆไงว่าเฮ้ยมันหายไป 6,000 เพราะ 6,000 ปุ๊บช็อตเลยดิเพราะว่ามันไปแตะเพราะว่าปริมาณการใช้ณวันที่4วันที่5 ซึ่งมันเป็นช่วงที่ร้อนจัด
อืม ครับ ครับ
แล้วก็โรงงานมันยังไม่ปิดนะครับเพราะวันที่6ปิดจักรีอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่4ที่5เนี่ยเขาคำนวณปริมาณการใช้ไฟเนี่ยมันตกประมาณ
ครับ อืม
27,000 เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเอา 27,000 บวกกับ 6,000 ที่หายไปเนี่ยมันก็เท่ากับจริงๆแล้วเราต้องมีปริมาณทั้งหมด
ครับ
32,000 เมื่อช็อตไป 6,000 มันไม่ถึง 27,000 มันก็จะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าไม่มีปริมาณอะไรไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ไม่พอ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าปริมาณ การต้องการใช้ที่พีคที่สุดที่ 27,000 ซึ่ง
อืม
โดยปกติเนี่ยมันคือช่วงประมาณบ่ายจนถึง 4 โมงเย็น
อ๋อบ่ายถึง4 โมงเย็น
นะเพราะว่าถามว่าทำไมบ่ายถึง 4 โมงเย็นหนึ่งมันร้อนมันก็มีการใช้แอร์อะไรเยอะแล้วก็โรงงานก็เดินเครื่องอะไรกันช่วงนั้นช่วงกลางวันเยอะใช่ไหมเพราะบ่ายโมงมาบวกความร้อนมันก็ทำให้ปริมาณการใช้ทั้งระบบของประเทศมันเยอะ
อืม ครับ อืมอืม อืม
แกก็คิดง่ายๆอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยถ้างั้นก็ช็อตสิ
ครับ
นะฮะก็ถามบอกว่าอ้าวแล้วมีการจัดหาแหล่งพลังงานป้อนอะไรยังไง ไอ้ตอนนั้นนะผมเข้าใจว่าอาจจะบวกเลขผิดหรืออะไรก็ไม่รู้ เพราะผมมานั่งดูตอนหลังนี่เฮ้ยมันก็ไม่ได้ช็อตนี่เพราะว่า เขาก็บอกว่าก็จะไปซื้อน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลนะมาป้อนโรงไฟฟ้า
อืม
ราชบุรีแล้วก็หลายๆที่คือแทนที่จะใช้ก๊าซก็มาใช้น้ำมันเตาน้ำมันดีเซล
ทดแทน ครับ
ก็บอกว่าจากการไปจัดหาน้ำมันเตา130ล้านลิตรดีเซล75ล้านลิตรก็จะมาป้อนเพียงพอ
ครับ
ถามว่าพอขนาดไหนลองดูตัวเลขในชาร์ตนี้ง่ายๆ
ครับ
คืออย่างที่ว่าผลกระทบเนี่ยมันเกิดที่แหล่งตะวันตกใช่ไหมฮะ ตะวันตกเนี่ยมีโรงไฟฟ้าอะไรบ้างก็มีราชบุรีราชบุรีพาวเวอร์ไตเอเนจีพระนครใต้พระนครเหนือนะกำลังการผลิตก็ตามที่เห็น
ครับ อืม
3,481 1,400 700 710 670เนี่ยรวมตรงเฉพาะตรงนี้มันกำลังการผลิตมัน 6,961 ซึ่งตรงนี้แหละที่คีย์ที่ทำให้ตกตกใจเพราะบอกว่าเฮ้ยมันผลิตป้อนอยู่
ครับ
6,900 ถ้าก๊าซมันไม่เข้ามา 6,900 หายว่าไปกับตาเนี่ยช็อตแน่
อืม ครับ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วก็มีแผนฉุกเฉินอะไรที่ว่าแล้วก็บอกไปจัดหาน้ำมัน แต่นี่พอถึงขั้นตอนการจัดหาเนี่ยปตท.ก็มีหน้าที่ไปจัดหามา
ครับ
ก็บอกว่าเอาละจะไปเอาน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลมาใช้เนี่ยก็มาป้อน3โรงงานไฟฟ้าเนี่ยนะคือราชบุรีราชบุรีพาวเวอร์และไตเอเนจีเนี่ยก็จะได้กลับมา
อืม ครับ
5,581 เท่ากับหายไปจริงๆ
1,380
1,380 แล้วมันจะไปช็อตตรงไหนคุณอ๋อ
อืม ครับ
คือเอาแค่นี้แล้วก็คือว่าก็สรุปหายไป 1,380 คุณเอา
อืม
32,000 ลบ 1,380 เหลืออีกตั้งเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะนั้น มันไม่ช็อตมันไม่ได้ลงไปถึง
อืม
2% อะไรอย่างที่เป็นข่าวหรือที่แกให้ข่าวมันไม่ถึงหรอกการจัดหาปริมาณน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลเข้ามาถ้าตามนี้ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะ
ครับ ตามสัดส่วนที่มีนะครับครับ
ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเท่ากับ 32,000 ลบ ที่หายไปเท่าไหร่ 1,300 ใช่ไหม
1,380ครับ
1,380 มันก็ยังเหลือ2 6นะฮะ แล้วก็เหลือ 30,000
ครับ
แล้วปริมาณพีคที่สุดของวันที่5ก็บอกว่าใช้อยู่ 27,000ก็
ครับ
27,000 นะ มันจะไป 30,000 ลบ 27,000 เหลืออีกตั้ง 3,000 แล้วมันจะไปช็อตตรงไหนล่ะมิทราบ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
สรุปความได้ว่า
ไม่ช็อต
ไม่ช็อต
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่คุณห่วงว่าไฟจะดับ
อืม
ไม่ดับ
อ่า
ไอที่บอกจะเป็นเขาเรียกเขาใช้คำว่าอะไรนะ brown out
เราเอา
คำว่า brown out นี่ไม่เหมือน black out black out นี่มืดสนิท
ครับผม
ใช่ไหม brown out นี่เป็นจุดจุด
ติดติดดับดับเป็นบางจุด
จุดจุดไม่เป็นจุดจุดเป็นอย่างเช่น
อ๋อมีบ้าง
บางพื้นที่อาจจะดับ
มีบ้างตรงนี้ดับบ้าง
ซึ่งถ้าดูตามตัวเลขนี้เอาตามตัวเลขนี้ก็ไม่ดับแล้วแต่ขณะเดียวกันก็อึกทึกคึกโครมกันขณะไปเรียกประชุมที่
ครับครับ ไม่ดับ อืมอืม
ภาคเอกชนบอกให้พวกโรงงานอย่างโรงงานปูนนะโรงงานรถยนต์เนี่ยมาหารือกันเลยบอกว่าเฮ้ยไปวันที่5เนี่ยคุณให้หยุดได้ไหม
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็
อ๋อ
วันที่6ค่อยแทนที่จะหยุดจากกรีเนี่ยค่อยมาทำงาน
ครับ อ๋อ
เพื่อเฉลี่ยไอการใช้ไฟไปมันจะได้ไม่พีค
ครับ
แล้วก็ไปประชุมการนิคมก็บอกว่าให้ไปทำแผนปรับรับมือดับไฟกันบ้างนะไม่ต้องใช้ไฟเยอะ
อืม อ๋อ ครับ
เนี่ยแล้วก็บอกว่าลด จะทำแคมเปญรณรงค์เนี่ยต้นเดือนมีนาเนี่ยอะไรเนี่ย
อ่า ครับ
ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงอ่ะสรุปความดราม่าหมดฮะ
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ช็อตหรอก
อืมอืม
นึกออกนะ
นึกออกครับ
ตามทันนะ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มันเลยตามเลย
ผมถือว่า ก็เป็นอานิสงส์ว่าเอาจากความที่แก over reaction ไปบ้าง
ครับ
ก็แต่ถ้าทำให้คนมีจิตสำนึกหรือตื่นตัวเรื่องของ
อ่ารณรงค์
ไอ้พลังงานเรื่องของไฟฟ้า
ครับ อืม
ว่าเราใช้กันสิ้นเปลืองเหลือเกินเนี่ย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ก็อาจจะเป็นแง่บวกในเชิงนั้นแต่ถ้าเอาว่ามันวิกฤตจริงเหรอตรงช่วงสงกรานต์เนี่ยยืนยันว่าไม่วิกฤต
อืม อืม ก็ได้คำตอบนะครับว่ามันก็ยังไม่วิกฤต
ฮะ ไม่มีวิกฤตแต่ก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อคนเขาก็ค่อนแคะกันอยู่พอสมควร
ครับ
ว่าเอ๊ะมันต้องรู้ล่วงหน้าสิเพราะว่าอะไรเพราะว่าดูชาร์ตที่2เขาบอกว่า ก๊าซเนี่ยที่ไปขุดเจาะกันที่พม่าแล้วก็ต่อท่อมาเนี่ยปตท.เนี่ยเป็นคนป้อนมีหน้าที่ในการป้อนไฟฟ้าเข้าระบบใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ป้อนแก๊สเข้าระบบให้โรงไฟฟ้าเขาซึ่งปตท.เนี่ยไอแหล่งยาดานาแหล่งเยตกุลเนี่ยถ้าคุณไปดูผู้ถือหุ้นผู้ร่วมทุนในการขุดเจาะเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีปตท.สผ.ถือหุ้นอยู่ทั้งสองแหล่งเนี่ย
อืม ครับ
แล้วไม่ใช่น้อยๆนะ 19% ในเยตกุลที่ต้องเลื่อนแท่นเนี่ยนะแล้วในยาดานาเนี่ย
ครับ
25.5% ถามว่า
ครับ
นั่งทำอะไรกันอยู่
อืม
ไม่รู้เหรอว่าเขาจะต้องหยุดส่งก๊าซก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ใช่รู้ก่อนล่วงหน้านะครับ
นะข้อที่1ข้อที่
ครับผม
2แล้วทำไมไม่คุยกับเขาว่าแทนที่จะหยุดวันที่5 ซะให้ได้เนี่ยมันจะเป็นจะตายอะไรขนาดไหนไปหยุดสงกรานต์ไม่ได้หรือไง
ช่วงนั้น ครับ อืม อืมอืม
ทำไมจะต้องให้เดือดร้อน
ครับ
ปันซะขนาดนี้อันนั้นข้อที่2ข้อที่3ที่ก็ชวนคิด จากที่ ไอเฮียพงศักดิ์แกแถลงแกบอกว่าเนื่องจากต้องไปซื้อน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลอะไรเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้มีต้นทุนใช่ไหมแล้วน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลแพงถ้าคิดในแง่ก๊าซเนี่ยอาจจะตก2บาท
ครับ
แต่ว่าน้ำมันเตาเนี่ยไป4บาทมั้งดีเซลไป6บาท8บาทอะไรก็ไม่รู้ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่สรุปเนี่ยมีต้นทุนจากการเนี้ย
อืม
อีกจำนวนหนึ่งอ่ะหลายหลายร้อยล้านอยู่อ่ะนะฮะ
อืม
ก็คำถามว่าเอาใครแบกภาระเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ก็บอกว่าจะทำให้ค่า FT ขึ้นมา
นั่นไง
0.48 สตางค์บอกโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว 0.48 สตางค์ต่อหน่วย
ลงที่ประชาชน ครับ
แต่คำถามผมคือว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องที่
มันใช่ภาระของประชาชนหรือเปล่า
ผู้ใช้ไฟฟ้าจะต้องจ่ายเหรอในเมื่อปตท.เนี่ยมีหน้าที่
ครับ
supply ก๊าซเข้าระบบให้โรงไฟฟ้า
อืม ครับ
มีสัญญาที่จะต้องป้อนมาให้วันละ 1,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
อืม
วันดีคืนดีเนี่ยคุณไม่มีปัญญาสมมุติคุณมีหน้าที่ส่งของให้ผมทุกวันตามสัญญากันเนี่ยแล้ววันดีคืนดีเนี่ยคุณบอกว่าเฮ้ย
ครับ อืม
ต้องปิดโรงงานหน่อยว่าต้องซ่อม
อืม
ส่งมาให้ผมไม่ได้เนี่ยถามว่าคุณต้องจ่ายชดเชยผมไหมผมเสียหายนะ
ใช่ ครับ
ผมต้องไปซื้อแก๊สซ
ไปซื้อื้จากที่อื่นมาใช้
อน้ำมันซื้ออะไร หรือผมไปหา supply จากที่อื่นมา
ครับ
คุณหรือผมบอกเฮ้ยผมไม่ไปหาคุณไปหามาให้ผมแทนผมไหม
อืม
ไปหามาดิเพื่อป้อนให้ผมผลิตไฟต่อได้
ครับ
คุณเป็นงั้นไหม
ใช่ครับในหลักจริงๆไม่ใช่ในหลักการจริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้น
ทำไมมันกลายเป็นเราคือไอ้ไฟฟ้าหมายถึงว่าโรงไฟฟ้าก็บอกว่าฉันก็ไปซื้อน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลแพงมาฉันก็มาเพราะนั้นผู้บริโภครับไป
อืม
ค่า FT ขึ้นหน่อยแล้วกัน
บาปตกอยู่ที่ประชาชน
เฮ้ยมันใช่เหรอ มันใช่เหรอ
นั่นเองครับ แล้วยังไงเดี๋ยวครับพี่โอ
ก็เขาก็แถลงมาอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันประหลาดเนาะ ประหลาดมากทำไมมันกลายเป็นเราซวย
อืม ก็หวยสุดท้ายหวยออกที่เรา
แล้วก็ไม่มีใครหยิบเป็นประเด็นใหญ่เลยนะว่าเฮ้ยทำไมปตท.ไม่รับผิดชอบหรือไอ้แหล่งผลิตเนี่ยไอ้ผู้ร่วมทุน
อืม อืม ครับ
ที่ขุดเจาะเนี่ยมันต้องรับคอมเพนเซตไปที่คือพูดง่ายๆมันมีหน้าที่จัดหาน้ำมันมาให้เราด้วยซ้ำ
อืม สผนี่ก็เป็นบริษัทลูกของปตทถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ใช่ไหมคือไอ้ผู้ supply เนี่ยมันต้องไปหาน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลมาให้
ครับ
โรงไฟฟ้าเขาใช้นั่นน่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้ส่วนต่างอะไรก็เองก็รับไปฉันก็ถือว่าฉันซื้อไฟเองเหมือนเดิมซื้อแก๊สเองเหมือนเดิมจ่ายสมมติว่าจ่าย2 บาทก็จ่าย2 บาท
ครับ
แต่อยู่ไปเอาน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลมาให้ฉันฉันก็ เอาต้องโหฉันมีความยุ่งยากนะจากเดิมที่ฉันเปลี่ยนระบบไปแล้วไปใช้ก๊าซแล้วฉันต้องมาเปลี่ยนระบบใหม่
ครับ กลับมารับ
เพื่อให้มันใช้
อืม
น้ำมันเตาก็ได้ดีเซลก็ได้เนี่ยโอ้ฉันยุ่งยากนะหมายถึงโรงไฟฟ้านะ
ครับ
แล้วโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วตกลงไอ้ต้นทุนนี้ฉันต้องไปซื้อน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลฉันก็ต้องออกเองอีกอ้าว
อืม
ยังไง แล้วระหว่างที่เองช็อตไป7 วันที่ไม่ส่งแก๊สเข้ามาเนี่ยยังไง
อืม อืม ทั้งคำถามตัวโตๆคือ ก็ได้คำตอบแล้วสำหรับตอนแรกว่าไม่ขาดไม่วิกฤตแล้วก็
ไม่วิกฤต
คิดต่อไปอีกว่า เอ๊ะผลมันก็จะออกที่ประชาชน
ถูกต้อง
แล้วตอนหน้าเราจะไปไหนกันต่อครับพี่โก้
คืออย่างนี้ก็จากเรื่องนี้ที่ผมพูดตอนต้นเหมือนกันว่าณขณะนี้จริงๆแล้วสงกรานต์ไม่วิกฤตหรอกนะฮะก็แผนจัดหาพลังงานทดแทนเพื่อมาป้อนโรงไฟฟ้าเนี่ยเอาน้ำมันเตาน้ำมันดีเซลเพิ่มกำลังผลิตของโรงไฟฟ้าจากเขื่อนนะแล้วก็ซื้อไฟบางส่วนจากไอ้เขื่อนทางลาวเนี่ยนะแล้วก็ทางมาเลเซียบางส่วนนะ
ครับผม อืม อ๋อครับ อืม
โดยซื้อจากเขามาเนี่ยก็แล้วก็ให้ทางพวกโรงไฟฟ้าเอกชนช่วยป้อนบ้างบางส่วนเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ไม่ถึงขนาดวิกฤตคือถ้ามันเกิดวิกฤตถึงมีการดับไฟจริงๆเนี่ยนะผมว่าต้องสังคายนาระบบครั้งยิ่งใหญ่เพราะถ้าตามตัวเลขนี้ไม่มีทางที่จะดับเลย
อืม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 
มันไม่ใช่ 2% อะไรที่คุณพงศักดิ์แกว่าจากไอการจัดหาปริมาณสำรองจากพลังงานจากแหล่งอื่นที่จะเอามาป้อนโรงไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันไม่มีเหตุผลว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น
ครับ อืม ครับ อืมอืม
แต่ สิ่งที่ควรคิดต่อไปก็คือตอนหน้าเราน่าจะมาคุยกันว่าเอ๊ะเขาพูดกันว่า เราเนี่ยพึ่งก๊าซธรรมชาติมากเกินไป
อืม
สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าเราโดยใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ย 70% 70% แล้วเดี๋ยวตอนหน้าจะให้ดูว่า
โอ้โห
โครงสร้างปัจจุบันเป็นยังไงแล้วที่ผมว่ามหัศจรรย์พันลึกมากก็คือว่า รู้มานับ10 ปีแล้ว
อืม
แล้วก็มีแผนแล้วว่าจะปรับโครงสร้างการสัดส่วนการใช้ไอ้พลังงานต่างๆที่มาผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะปรับสัดส่วนยังไงลดความสำคัญของก๊าซลงไปจะเพิ่มตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะมากมายเนี่ย แต่ไม่ไปไหนเลยฮะ
อืมย่ำอยู่ที่เดิม
จำเนียนการผ่านไปก็ยังคงนิ่งๆอยู่ฮะ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โรงไฟฟ้าพลังลม
ครับ
ไบโอ ชีวภาพไปจนถึงโรงถ่านหินนิวเคลียร์อะไรทั้งหลายที่คิดอะไรกันไว้เนี่ยไม่ไปไหนสักอย่าง
อืม ครับ อืม
ก็เลยยังต้องพึ่งก๊าซอยู่อย่างเงี้ยและไอ้ปริมาณการใช้ไฟเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันเอาไม่อยู่แน่
อืม
ถ้าไม่รีบทำอะไรเนี่ย อันนั้นอาจจะวิกฤตจริง
ครับ ครับช่วงนี้เราก็หมดเวลานะครับเดี๋ยวต้องไปตามต่อกันตอนหน้านะครับว่าเอ๊ะและวิกฤตเนี่ยโครงสร้างของ ปัจจุบันกับวิกฤตเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อนะครับติดตามได้ตอนหน้าครับ